ทีนี้ บุญคุณที่เลิศที่ประเสริฐของพระพุทธเจ้าระดับไหนล่ะ ข้อสามแดนโลกธาตุข้อสามแดนโลกธาตุเราจะไม่เข้าไป ดูแลปกป้องพ่อแล้วเหรอ นี่บุญคุณ ถ้าไม่มีพุทธศาสนาล่ะ สัตว์โลกทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกจะอยู่ยังไง ก็เปรียบเสมือนสัตว์เดรัจฉาน เพราะเมื่อไม่มีพระพุทธศาสนาศาสนาอื่นก็ร่วงไปโดยปริยาย ถ้าพูดถึงตามหลักคำสอนจริงๆเป็นอย่างนั้น หลวงปู่ลาเขมประตูวัดภูเจ้าก็ เทศไว้อย่างองอาจเลย ศาสนาอื่นศาสดาอื่นเป็นเมืองขึ้นของพระพุทธศาสนาทั้งนั้น เห็นไหมล่ะ เวลาพุทธศาสนาถึงการเวลาที่จบสิ้นไปในการใดการหนึ่งศาสนานั้นก็ต้องอันตรธานสิ้นไปโดยอัตโนมัติจึงเกิดยุควิกสัญญีเกิดขึ้น เห็นไหมหลวงปู่ลากเขมประตูภูเจ้าก็ ฟังมันก็มีอรรถมีธรรมทั้งนั้น ถ้าพวกเราฟังแล้วเป็นธรรมถ้าพวกเราฟังเป็นอธรรมมันก็เถียงกัน ตลอดไปนะ ต่างฝ่ายก็ต่างเอาธรรมเอาวินัยเป็นใหญ่ก็จบตรงนั้น ไม่ต้องเถียงกัน ทำยังไงนี่จึงจะเป็นลูกยอดกตัญญู ปกป้องผู้เป็นพ่อ รวมกันที่ นี่ไฟกำลังลุกโชนกำลังไหม้พระพุทธศาสนาพวกเราก็รวมตัวกันที่ทั้งครูบาตุปจิกาพระเถรอินทรีนั่นทะเลาะกันทำไม มีประโยชน์เหลือในการทะเลาะกัน หรือว่าพวกเธอเป็นพวกฤาษีนอกรีดนอกรอย โกนหัวนกของพระเหลืองแต่ไม่รู้บุญไม่รู้บาปอย่างนั้นเลย ท่านผู้อยากเห็นความสามัคคีเกิดขึ้น พุทธศาสนาเนี่ย เลิศประเสริฐนะลูกนะ นี่พวกเรานี่ ทำกันยังไงล่ะเอ้ามาพิจารณาดูที่เดี๋ยวนี้พระพุทธศาสนาที่แท้เป็นยังไงเอ้า ไม่รู้เลย พระชอบลาบเลือดก็เอาลาบเลือดไป พระชอบก้อยกุ้งก้อยปลาก็เอาก้อยกุ้งก้อยปลาไป พระชอบสีกาก็เอาสีกาไปทูลถวาย ดูดิเป็นยังไงล่ะ เดี๋ยวก็ไปเจิมนั่นเจิมนี่เจิมหน้าบนโลกเจิมหน้าล่างบ้างสารพัดที่จะทำมันมีแต่พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยและพวกเราจะไม่รวมตัวกันเหรือที่เป็นชาวพุทธแท้ทั้งพระเถรเณรชีวสิกานี่แค่นั้น ไม่ใช่ว่าหลวงปู่ว่าปู่ว่าคณะว่าอุบาสกอุบาสิกาคนไหน นี่คือความรู้สึกนึกคิดของหลวงปู่หลวงตารูปนี้เป็นอย่างนี้ นี่บอกว่าเราประมาทจ่าจ้วงหมู่คณะอย่างนั้นอย่างนี้ดังที่ด่าเราในเฟซใน TikTok ในอะไรเราก็ไม่เข้าไปว่าไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ นานาจิตตัง บอกลูกอยู่อย่าไปอันนั้น อย่าไปด่าเขาอย่าไปว่าเขาและไม่ต้องอธิบาย หลวงปู่อธิบายแล้ว ในการเทศอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ถ้าเขาฟัง จบกันสมเหตุสมผลก็เป็นบุญเป็นกุศลของบุคคลนั้นๆถ้าฟังแล้ว มีอคติก็เป็นบาปเป็นอกุศลของเขาแล้วแต่เขาเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายตรงนั้น อย่าว่าแต่เราเลยลูกเนี่ยแม้แต่พระเจ้าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่พระก็ยังทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่จะว่าไง ถ้าเรามีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเหมือนพระโมคคัลลาก็ว่ากันหน่อย ในสมัยปัจจุบันนี้ จะสามารถรวบรวม พุทธศาสนาได้มากที่สุด มิน่าพระเจ้าจึงทรงยกย่องพระผู้ที่ ทรงธรรมทรงวินัย ทรงฌานอภิญญาแตกฉาน ที่เรียกว่าเจโตวิมุตติ พระพุทธเจ้ายกย่อง ผู้ที่เป็นเจโตวิมุตติ สามารถที่จะสั่งสอนสัตว์โลกทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลกได้อย่างสบาย แต่ปัญญาวิมุตตินั้น หลุดพ้นด้วยปัญญา การที่จะสั่งสอนสัตว์โลก เป็นไปไม่ได้กว้างขวาง ไม่ได้อลังการไม่ได้พิสดารเหมือนกับพระที่เป็นเจโตวิมุตติ อย่างมีในพระสูตรนี่ เรียนกันทุกคนนี่เนาะ ต่างฝ่ายก็ต่างเรียนเรียนแล้วนำมาปฏิบัติ นั่นแหละไม่ใช่ว่าเรียนแล้วมาทะเลาะเบาะแวงกันว่าท่านเทศผิด ท่านทำผิด